อันนี้คือแปลงของพี่หาญอยู่หน้าบ้านนะครับ ซึ่งพี่หาญ วันนี้ขอเก็บคลิปนี้ไว้นะ เพราะว่าวันนี้เรา เนาะคือปัญหาของทุเรียนแปลงนี้ด้านหน้าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรนะพี่
น้ำน้ำเขาจะเอ่อ คือเขาท่วมมาแล้วเขาไม่ไม่หมดไปตอนฝนฝนหยุดตกเขาไม่หมด
อ๋อมันท่วมคาอยู่นี่เลย
คาอยู่เลยครับมันคาอยู่เลยแล้วมันก็จะมีอยู่หก
อ๋อนี่ นี่นี่นี่
หกเจ็ดต้นนี้ครับ
ครับมีอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันขังอย่างเงี้ยเลยก็ทำให้ต้นแต่ว่าแล้วก็เมื่อก่อน
ครับ ก็เอาอยู่เนี่ยมันก็ก็ไม่ไม่ไม่
เมื่อก่อนเนี่ยคือแนวทางเราก็ยังไม่รู้จะเอาไปแนวไหน
ครับครับ
แต่ว่าพอวันนี้เรารู้แล้วเพราะว่าคลิปเอ่อที่เมื่อ
รู้แล้ว
ไปดูมาเนี่ย เห็นผลลัพธ์ออกมาดีขึ้น
คลิป คลิปที่ไปดู ล็อกสามนะ
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้แล้วผมมา
ครับ
มาใช้สองสองเดือนนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนั้นแต่อันเนี้ยผมก็ใช้สองเดือนก็จริงแต่ทีนี้ว่าพื้นเขาว่าไม่อำนวยกับ
มันมันพื้น พื้นไม่อำนวย
ครับ
โอ้งั้นงั้นพี่หาญเชิญทางนี้นิดหนึ่งนะครับพี่
ผมก็เลยว่าไม่ไม่กลัวผมก็ประคองไว้ก่อน
ผม ผมอยากจะทำคลิปนี้ไว้มันจะมีประโยชน์เนาะไม่ใช่ว่าพาดูแต่สวนสวยๆหรือต้นสวยๆเดี๋ยวขอดูต้นที่มันมีปัญหาแบบนี้ว่าพี่หาญจะทำยังไงต่อไปแล้วติดตามเนาะ
อ่ะครับ ครับครับ
เออหลังจากนี้สักเดือนสองเดือนนะ
สักเดือนสักเดือนมาดูดูได้ใหม่
อ๋อเดี๋ยวพี่หาญมาพา
ฝนฝนฝนหมด
เออดีดี
ฝนหมดชุดเนี้ย ผมทำไม่เกินเดือน
พี่หาญมั่นใจนะว่าไม่เกินเดือนจะจะต้องดีขึ้นนะแปลงนี้เพราะมันอยู่เนี่ยอยู่หน้าบ้านอ่ะโอเคนะให้ดูหน้าบ้านเนี่ย
มั่นใจ ต้องเหมือนเหมือนเหมือนล็อกสาม อ่าครับ ผมจะต้องต้องทำให้เหมือนล็อกสองล็อกสาม
อ๋อ
อันนี้คือ ผมผมก็สุดปัญญาของผมคือน้ำมันขังเท่านั้นเอง
อ๋อแต่ว่าเรารู้แนวทางการใช้เอ่อธาตุอาหารก็รู้แล้วนะแล้วก็เราเราก็
แต่ ใช่ ใช่ มันเสียตรงนี้จุดเดียว
เอ่อต้องต้องแก้ตรงนี้
ถ้า ถ้าลอง เป็นเป็นพื้นของของคนที่ไม่รู้ไม่รู้ฐานเลยเนี่ยถ้าเจอพื้นพื้นแบบนี้นะก็ตาย
อ๋อทิ้งเลยว่างั้นเถอะ
ครับคือตายเหลืองตายเลย
อ๋อถึงถึงเหลืองตายเลย
ไม่ใช่เหลืองโลกนะเหลือเหลือเหลืองรากอะ
ครับ โอ้
แต่ของของผมเนี่ยผมถือว่าน้ำท่วมแต่ผมเอาอยู่ได้
อ๋อหมายความว่าโอเคแนวทางเรามีแนวทางแล้ว
แนวทาง ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่หาญด้วยนะแล้วก็
ครับ
จะติดตามนะดูความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลงของทุเรียนด้านหน้าบ้านนะหน้าบ้านของพี่หาญเนี่ย
มีอยู่หกหกต้นครับ
อันนี้มันอายุอยู่น่าจะมากกว่า
อันนี้แปดปีฝ่าครับ
แปดปีกว่า
แปดปีฝ่าแล้ว
แต่จริงๆแล้วตอนตอนเมื่อหกปี
ก็เมื่อปีที่แล้วอ๋อ
ผลลัพธ์
ตอนหกปีก็ผลลัพธ์ไม่ดี
อ๋อแต่พอเจ็ดปี
ผลลัพธ์ เจ็ดปีก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เจ็ดปีก็ยังไม่ดีเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
มามาปีที่ที่ผ่านมาที่ขายผลผลิตเนี่ยคือมีมีแนวทางว่าพอจะจับจุดมันได้ก็ได้แตะหลักหลักล้านกับเขามั่ง
อืม อ๋อ ตรงนี้นะล็อกนี้นะ
ครับ
เออแต่ว่าปีนี้มันก็เลยชะงักเนื่องเนี่ยดูที่เพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ฮะ
พื้นเป็นน้ำเลย
พื้นมันเป็นเหมือนว่าดินมันอุ้มน้ำอืมเพราะตรงนี้มันน้ำท่วม
แล้วแล้วแล้วมันมันไปหลุดหลุดสุดสวนนู่นมันจะเป็นเป็นที่เหินพอที่เหินปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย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 ต้นสุดท้ายที่ที่สูงเนี่ยใบมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อใบก็ยังโอเคต้นนี้
นะครับ
ที่เหินก็คือมันมันมันไม่
คือมันสูงน้ำมันท่วมไม่ได้
มันสูงมันสูงกว่าน้ำแต่จุดอื่นมันจะเป็นที่เนี่ยฮะเป็นแบบนี้
อ่า
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะครับเพื่อนๆครับคือ เรียนรู้นะฮะผมก็ต้องเรียนรู้กับพี่หาญไปด้วย
ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรผมก็ผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อ อ๋อ
ไม่เป็น
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวอีกสองเดือนนะผมมาทำคลิปแปลงนี้ให้ดู
ครับ เดือนหน้าก็ต้องมาครับถ้าเดือนหน้าผมต้องสั่งยามา
อ่ะอีกเดือนหน้าต้องมาดูนะฮะเดี๋ยวเอาคลิปนี้เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวไปตัดต่อตอนที่อีกเดือนหน้านะครับ
เนี่ย เมื่ออันนี้เหมือนกันครับเนี่ยพี่กบเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ครับเนี่ย
ฮะ ครับ
เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยเป็นเป็นแบบต้นต้นต้นเหลืองต้นนู้นครับ
นะ อ๋อเหมือนต้นเหลืองต้นนู้น
ครับนี่เหมือนกันเลย
เหมือนต้นนี้นะคือคือต้นนี้เลยนะ
ต้นนี้เลยครับเนี่ย
เอาเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันครับเนี่ยเหมือนต้นต้นนู้นแล้วแหละต้นเหลือง
เอาเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยนี่ต้นนี้พี่หานชี้ว่าต้นนี้เมื่อก่อนเนี่ย
อ่าต้นต้นในอ่ะ
เอ่อต้นนี้เอ่ออันนี้คือปัจจุบันนะแต่ว่าเมื่อก่อนต้นนี้
ก็เป็นแบบนู้นแหละ
เป็นแบบต้นนี้เลยนะเป็นแบบต้นนี้เลย
อ่ะ
แล้ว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 ต้นที่ดีขึ้นต้นนี้พี่พี่หานทำไงครับ
ก็ผมเอายิปซัมมาอัด
อ๋อเหรอ
อัดเลยครับอัดแล้วก็ฉีดยาจุลธาตุแค่นั้นเอง
โอ้ถ้างั้นคลิปนี้พี่กบขอลงเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่ไม่น่าเกลียด
อ่ะแล้ว แล้วก็ปุ๋ยเอ่อ
เป็นการเรียนรู้ไปด้วย
ปุ๋ยเอ่อใส่ใส่ยิปซัม อัดแบบสามกิโลสี่กิโลเลย
อ๋อดูใบนะฮะมันก็โอเคมาแล้วครับ
ครับแล้วดูน้ำไหมเนี่ยโคนเดียวกันเนี่ย
เออ
ผมเอา <laughs> เอาอยู่ได้
แล้วแล้วทำไมพี่ไม่โอ้ยตรงนี้มันมีโอเคเลยมันแบบนี้เนาะมันเป็นเนินเนาะ
ครับ ใช่
เออมันไม่ขังเนี่ยมันไม่ไม่ไปอย่างเงี้ยแต่แต่ต้น
อ่าแล้วแล้ว แล้วดูน้ำขังแล้วดูใบนี่ครับเนี่ย
ครับ
เนี่ย ผมอัดยิปซัมไว้
แล้วตรงต้นนั้นต้นนั้นทำไมพี่ไม่อัดด้วยอ่ะที่ว่ามันมีปัญหา
ช่วย ก็ก็ใบก็เพิ่งมาทีหลังครับ
อ๋อใบเพิ่งมาใบเพิ่งมา
ใบเพิ่งมาครับ ใบเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อโอเคถ้างั้นก็ต้อง
อันนี้ใบเข้ามาก่อน
ต้องอีกเดือนหนึ่งมาดูก็จะเป็นแบบนี้
ครับ เออก็เป็นแบบเนี้ยเดือนเดือนก็เป็นแบบเนี้ย
โอ
แล้วก็สิบห้าห้ายี่สิบสลับกับยิปซัม
้ เออพี่กบว่าจะเก็บคลิปนี้ไว้ไม่ต้องเก็บแล้วพี่กบจะปล่อยนะหลังจากคลิปแรกนะปล่อยเป็นเป็นเป็นแนวทางเพื่อความมั่นใจเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะว่า
นะครับ
นี่มันมันแก้ได้
มันมันแก้ได้แก้ได้
เพราะว่ามันเกิดเหมือน <laughs> มันเหมือนไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
นะครับมันก็แค่ยิปซัมแล้วก็ จุลธาตุของพี่กบแล้วก็ สิบห้าห้ายี่สิบ
โอ้
ประคองเขาไว้ตลอด
โอ้นี่ต้นนี้ไง
ผมก็ประคองไว้เนี่ยถ้าหมดผลเมื่อไหร่ผมก็ต้องเหมือนเดิม
ถ้า ถ้าเมื่อก่อนต้นนี้ฮะต้นนี้ฮะเพื่อนๆครับเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นนะครับ แล้ววันนี้มันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆ
เปลี่ยนใบทีเดียว
คิดยังไงครับ
เมื่อก่อนเป็นก้านธูปหมดด้วยนะ
อ๋อ
เนี่ยนะก้านธูปยังอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
เนี่ยก้านธูปก็ยังอยู่ครับเห็นข้างบนไหมครับนะก้านธูป
โอ้ ครับ ครับครับ เนี่ยฮะ โอ้โห
เนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนใบใหม่เมื่อก่อนก็เป็นก้านธูปหมดครับนะ
คือมีมีอะไรที่พี่
เนี่ย พี่กบว่าจริงไหมล่ะน่ะน่ะก้านธูปอ่ะ
เออใช่เห็นเลยพี่
เออต้นเก่าอ่ะ
คือคือมีอะไรที่นอกเหนือจากตรงนี้ พิเศษไหมที่เราไม่ได้ปกปิดนะ
ไม่ไม่ได้ปกปิดครับ
คือคือใช้ทำโดยโดยปกตินี่แหละ
ครับ
นะใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ยิบซ้ำก็อัดไป ตอนนั้นก็อาจารย์เขาบอกมาประมาณสองกิโลสองกิโลต่อต่อต้นฮะแล้วผมก็อัดไปสี่โล
สองกิโลต่อต้น อืม เออแล้วสิบห้าห้ายี่สิบ
สี่โล แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็สิบห้าห้ายี่สิบแล้วก็มาอัดยิบซ้ำอะครับ
อ๋อสลับกัน คนละเดือน
ครับ
แล้วก็อาหารพืชพ่นทุกกี่วัน
ทุกสิบห้าวันเนี่ยผมพ่นพ่น
อาหารพืชกับจุลธาตุเนี่ยทุกสิบห้าวัน
สิบห้าวันที่จริงอ่ะมันต้องสิบแต่ช่วงเนี้ยผมมาสิบห้าก็คือฝน
โอ้ เออพอฝนด้วยอะไรด้วย
ฝนแล้วเดี๋ยวผมผมจะเว้นสิบผมจะเว้นสิบวันก็คือช่วงมีดอกแล้ว
อืม โอเคถ้างั้นแต่ว่าพวกแปดยี่สี่ยี่สี่ไม่ใช้แล้ว
ไม่เคยใช้
อ๋อไม่เคยใช้ไม่เคยใช้
ผมไม่เคยใช้แปดยี่สี่ไม่เคยใช้เปิดตาดอก ไม่เคยใช้สะสมตาดอก
อืม อ๋อ
ผมมาได้ยาของอาจารย์เรื่องเรื่องแมลง แล้วก็ตอนนี้ ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเหลว
ครับ
ผสมไปกับจุลธาตุที่
ใช้ตัวไหนปุ๋ยเหลวฮะ
ไฮพาวเวอร์ครับ
อ๋อคือคือผสมไปด้วย
ครับผสมไปกับยา
มันเป็นสูตรอะไรฮะสูตรอะไร
สิบห้าห้า สิบห้าห้าสามสิบ
อ๋อสิบสิบห้าห้า
สิบสิบห้าห้าสาม
สิบห้าห้าสามสิบ
ครับ
อ๋อสิบห้าห้าสามสิบ
ครับ
อืมอืมอืมอ่ะ
ผสมไปตัวนี้คือเขาจะไปสะสมสะสมต้นสะสมใบไว้เพื่อต้อนรับดอก
ครับผม
เพราะที่เป็นเป็นธาตุอาหารสำรอง
อ๋อโอเคเลยงั้นก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะฝากเพื่อนๆติดตามนะพี่หาน
ก็ตามตามอาจารย์
การแก้ปัญหาต้นนั้นจริงๆแล้วใบอ่อนออกมาแล้วแตกยอดมาแล้วเพียงแต่ว่ามันยังไม่คลี่ยังไม่กลาง
ครับ ยังยังยังอันนู้น
แล้วก็ยังไม่เป็นแบบนี้
อ่ะอันนู้นมันเพิ่งได้อาทิตย์หนึ่ง
ใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวนะต้นต้นนี้ใช้อาทิตย์เดียวนะแต่
อาทิตย์เดียว เมื่อก่อนก็ไม่มีใบเลยนะ
อ๋อก็เหมือนต้นนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะแต่ตอนนี้ต้นนี้ก็พิสูจน์แล้ว
ครับ แล้วก็เนี่ยใบเขาได้ได้เดือนหนึ่งเขาก็เป็นแบบนี้
โอเคโอเค
อันนู้นเดี๋ยวเดือนหนึ่งก็มามาดูได้เลย
ครับ
เป็นแบบนี้แหละ
อืมก็สร้างความขอให้เพื่อนๆมีความมั่นใจมากขึ้นว่าแนวทางนี้น่าจะเป็นไปได้เนาะถ้าท่านมีปัญหา หาทางแก้ไม่ได้เนี่ยก็เอาหลักการนี้พี่หานทำแบบนี้ได้นะผมว่าเพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกัน
ได้
โอเคขอบคุณพี่หานมากเลยนะฮะก็ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับเพื่อนครับนี่คือสิ่งที่
ครับ ครับ
เราครับ การเรียนรู้จากการลงมือทำครับการเรียนรู้จากประสบการณ์จากการลงมือทำนะมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเลยนะครับ การเรียนรู้จากทฤษฎีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วครับแต่ที่เหนือคืออื่นใดครับก็คือเรียนรู้จากการลงมือทำแก้ปัญหาและสังเกตนะครับเพื่อนๆครับขอเป็นกำลังใจนะใครที่มีทุเรียนต้นแย่ๆอย่าเพิ่งถอดใจนะครับขอให้ เห็นพี่หาญเนี่ยวันนี้พี่หาญก็ไม่ได้เป็นเป็นเกษตรเรียกเรียกเรียนทางการเกษตรมาด้านนี้โดย
บอกได้เสียดาย ไม่ไม่มี
นะครับแต่ว่าพี่หาญก็วันนี้จะพี่มั่นใจว่าเนี่ยหลายๆต้นเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับถ้าแก้ปัญหาเรื่องทางดินที่มีปัญหาเรื่องน้ำได้
ใช่ นะ
โอเคขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆครับขอ
เนี่ยหมดฝนชุดนี้ก็หมดฝนชุดนี้ผมก็
ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับนี่ฝนมาทุกวัน
ทำตึมแล้วใบอ่ะทำแบบแบบนี้ได้สบายเลย
เออ อ๋อนะ
หมดฝนไป
หลังจากหมดฝนนี้นะต้นนี้จะดีกลับมาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับมั่นใจพี่หานมั่นใจว่าอย่างนั้น
มั่นใจมั่นใจ
โอเคขอบคุณครับ
ก็ฝนแบบนี้เรายังเอาอยู่ได้เงี้ย